ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม อัลเฟรด ฮิตช์ค็อกออกฉาย The Birds ซึ่งเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ระทึกขวัญที่โด่งดังที่สุดของเขา ภาพยนตร์เรื่องนี้พิจารณาถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหากฝูงนกซึ่งเป็นสัตว์ที่คอยอยู่เคียงข้างเราในชีวิตประจำวัน ลุกขึ้นมาโจมตีเมืองชายฝั่งเล็กๆ แห่งหนึ่งในแคลิฟอร์เนียภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์ในชีวิตจริง นั่นก็คือการโจมตีของนกนางแอ่นเขม่าที่คาปิโตลาแคลิฟอร์เนียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเชื่อมโยงกับการวางยาพิษไดอะตอมในปลาแอนโชวีที่นกกินเข้าไป นกนางแอ่นพุ่งชนหลังคาบ้าน และพบซากนกอยู่ตามท้องถนนและทั่วเมือง ภาพยนตร์อย่าง The Birds หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม หรือ The Happening สองพันแปด ที่สำรวจความเป็นไปได้ที่ธรรมชาติ จะกลายเป็นความอาฆาตพยาบาทจู่ๆ ก็เข้าฉายในโรงภาพยนตร์เป็นครั้งคราว แต่แนวโน้มของการบาดเจ็บ หรือแม้กระทั่งการเสียชีวิตที่เกิด จากนกที่ก้าวร้าวไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ อาณาเขตและการป้องกันลูกนกจากผู้ล่า ยังคงเป็นเรื่องสำคัญและแม้แต่นกที่เล็กที่สุด ก็ยังโจมตีอย่างดุร้ายรายการด้านล่างนี้ เน้นถึงนกที่อันตรายที่สุดในโลกบางชนิด นกคาสโซวารีหรือ Casuarius นกคาสโซวารีเป็นสมาชิกเพียงชนิดเดียว ในวง Casuariidae และอยู่ในอันดับ Casuariiformes ซึ่งรวมถึงนกอีมูด้วย นกคาสโซวารีมีสามสายพันธุ์ ผู้เชี่ยวชาญบางคนนับว่าหกสายพันธุ์ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์มีหลายสายพันธุ์ อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่อาศัยที่ครอบคลุมพื้นที่บางส่วน ของออสเตรเลียและนิวกินี นกคาสโซวารี เป็นที่รู้กันว่าฆ่ามนุษย์ด้วยการฟันที่เท้า เนื่องจากนิ้วเท้าส่วนในสุดของนกคาสโซวารีมีเล็บยาวคล้ายมีดสั้น มีผู้สังเกตเห็นนกชนิดนี้เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วตามรอยเท้าแคบๆ ในพุ่มไม้โดยวิ่งได้เร็วถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นกคาสโซวารี เป็นนกที่อยากรู้อยากเห็น และมักจะโจมตีเป็นครั้งคราว แต่การโจมตีมนุษย์นั้นค่อนข้างหายาก การโจมตีที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการขออาหารจากผู้คน เหตุการณ์ล่าสุดเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสอง เมื่อนักท่องเที่ยวคนหนึ่งในควีนแลนด์ออสเตรเลีย ถูกนกคาสโซวารีเตะตกจากขอบและลงไปในแหล่งน้ำ แต่ไม่ได้รับอันตรายใดๆ การโจมตีที่โด่งดังที่สุดครั้งหนึ่ง และครั้งเดียวที่ทราบกันว่าทำให้มีผู้เสียชีวิต เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก สมาชิกคนหนึ่งของกลุ่มเด็กชายวัยรุ่น ที่กำลังล่านกคาสโซวารีถูกนกคาสโซวารีฆ่าตาย หลังจากที่นกคาสโซวารีกระโจนใส่เขา ขณะที่เขานอนอยู่บนพื้นนกได้เฉือนเส้นเลือดที่คอของเด็กชาย ด้วยเล็บเท้าที่ยาวของมัน นกกระจอกเทศหรือ Struthio camelus นกกระจอกเทศเป็นนกที่บินไม่ได้ ซึ่งพบได้เฉพาะในพื้นที่โล่งในแอฟริกา นกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่ ตัวผู้ที่โตเต็มวัยอาจมีความสูง สองจุดเจ็ดห้า เมตร หรือประมาณ เก้า ฟุต โดยเกือบครึ่งหนึ่งของความสูงดังกล่าวอยู่ที่บริเวณคอ และมีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย ห้าสิบ กิโลกรัม หรือ สามร้อยสามสิบ ปอนด์ นกกระจอกเทศมักพบเห็นเป็นรายตัวเป็นคู่เป็นฝูงเล็กๆ หรือเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นอยู่กับฤดูกาลนกกระจอกเทศอาศัยขาที่แข็งแรง ซึ่งมีนิ้วเท้าสองนิ้วโดยเฉพาะ โดยนิ้วเท้าหลักจะพัฒนาจนเกือบเป็นกีบ เพื่อหลบหนีจากศัตรู ซึ่งส่วนใหญ่เป็นมนุษย์และสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่ นกกระจอกเทศที่ตกใจกลัวสามารถวิ่งได้เร็วถึง เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลเมตร หรือ สี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง หากถูกล้อมจนมุมมันสามารถเตะอย่างรุนแรงจน สามารถฆ่าสิงโตและสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ชนิดอื่นๆได้ การเสียชีวิตจากการเตะและฟันนั้น Meyers หรือ Dromiceias noaehollandii นกอีมูธรรมดาเป็นนกชนิดเดียวที่รอดชีวิตจากนกหลายสายพันธุ์ที่ถูกกำจัดโดยผู้ตั้งถิ่นฐาน นกอีมูมีลำตัวใหญ่และขาเรียวยาว เหมือนกับนกคาสโซวารีซึ่งเป็นญาติของมัน นกอีมูสามารถวิ่งได้เร็วเกือบ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากถูกต้อนจนมุม นกจะเตะด้วยเท้าสามนิ้วขนาดใหญ่ เช่นเดียวกับนกคาสโซวารีและนกกระจอกเทศ นกอีมูมีเล็บเท้าที่สามารถผ่าสัตว์ได้ ภายใต้สภาวะที่เหมาะสมอย่างไรก็ตาม การเสียชีวิตของมนุษย์นั้นเกิดขึ้นได้น้อยมาก มีรายงานการโจมตีของนกอีมู ซึ่งส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายในออสเตรเลีย และในอุทยานสัตว์ป่าฟาร์มนกอีมู และสวนสัตว์ทั่วโลก ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลก โดยมีรายงานเกิดขึ้นมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งในปี สองพันเก้า เพียงปีเดียว แลมเมอร์ไกเออร์หรือ Gypaetus barbatus นกแร้งแลมเมอร์ไกเออร์ ซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแร้งมีเครา เป็นแร้งขนาดใหญ่คล้ายนกอินทรีจากโลกเก่าวงแอ็กซิพัทรดี นกเหล่านี้มักยาวเกิน หนึ่ง เมตร หรือ สี่สิบ นิ้ว โดยกางปีกได้เกือบ สาม เมตร หรือ สิบ ฟุต นกเหล่านี้อาศัยอยู่ในเขตภูเขาตั้งแต่เอเชียกลางและแอฟริกาตะวัน ออกไปจนถึงสเปนและกินซากสัตว์ โดยเฉพาะกระดูกซึ่งพวกมันจะทิ้งจากความสูงถึง แปดสิบ เมตร หรือ สองร้อยหกสิบ ฟุต ลงบนหินแบนด้านล่าง ซึ่งจะทำให้กระดูกของเหยื่อแตก และทำให้นกเข้าถึงไขกระดูกได้ การโจมตีมนุษย์นั้นเกิดขึ้นไม่บ่อยนัก หรือเป็นเพียงการเล่าต่อกันมาอย่างไรก็ตาม มีรายงานว่าเอสคลัส นักเขียนบทละครชาวเอเธนเสียชีวิตที่เจลอบนชายฝั่งทางใต้ของซิซิลี เมื่อนักแลมเมอร์ไกเออร์ทำเต่าหล่น ใส่หัวโล้นของเขาเนื่องจากเข้าใจผิดว่าเป็นก้อนหิน แม้ว่าเอสคลัสจะเสียชีวิตที่เจลอ แต่ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าเรื่องราวที่บรรยายถึงสาเหตุการเสียชีวิต อันแปลกประหลาดของเขาเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น โดยนักเขียนการ์ตูนในเวลาต่อมา นกเค้าแมวหูยาวหรือ Bubo virginianus นกฮูกทุกชนิดเป็นที่ทราบกันดีว่าโจมตีคน เมื่อต้องปกป้องลูกของมันคู่ของมัน หรืออาณาเขตของมัน เป้าหมายที่มักตกเป็นเป้าหมาย ได้แก่นักวิ่งและนักเดินป่าที่ไม่ทันระวังตัว เหยื่อมักจะหลบหนีไปได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ และการเสียชีวิตจากการโจมตีของนกฮูกนั้นเกิดขึ้นได้น้อยมาก โดยเฉพาะนกฮูกเขาใหญ่ Bubo virginianus และนกฮูกลาย Strix varii ได้รับความสนใจจากการโจมตีของบุคคลสำคัญ ในปี สองพันสิบสอง ผู้คนจำนวนมากในสวนสาธารณะ ในพื้นที่ซีแอตเทิลรายงานว่าถูกนกฮูกเขาใหญ่โจมตี โดยพุ่งลงมาจากต้นไม้ การโจมตีด้วยการบินแบบเดียวกันนี้ เกิดขึ้นที่เมืองเซเลมรัฐออริกอนในปี สองพัน สิบห้า เมื่อนกฮูกเขาใหญ่โจมตีหนังศีรษะของนักวิ่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งนักวิ่งก็วิ่งหนีออกไปในภายหลัง นกฮูกเขาใหญ่เป็นนักล่าที่ทรงพลัง ซึ่งมักจะยาวเกิน สอง ฟุต หรือ หกสิบ เซนติเมตร โดยมีปีกกว้างประมาณ สองร้อย เซนติเมตร แปดสิบ นิ้ว นกฮูกชนิดนี้ซึ่งพบได้ทั่วทวีปอเมริกา มักจะกินสัตว์ฟันแทะและนกขนาดเล็ก แต่บางครั้งก็สามารถล่าเหยื่อขนาดใหญ่ได้ แรงยึดของกรงเล็บของพวกมันอาจแรงถึง ห้าร้อย ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ซึ่งใกล้เคียงกับแรงกัดของสุนัขเฝ้ายามขนาดใหญ่ จึงทำให้แรงนี้มากพอที่จะทำให้พิการ ตาบอดหรือเสียชีวิตได้อย่างถาวร นกฮูกเขาใหญ่เช่นเดียวกับนกฮูกสายพันธุ์อื่นๆ มักจะมุ่งความสนใจไปที่ใบหน้าและศีรษะ เมื่อต่อสู้กับสัตว์ขนาดใหญ่ นกเค้าแมวลายหรือ Strix varii นกเค้าแมวลาย ซึ่งมีถิ่นอาศัยครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ ทางตะวันออกของสหรัฐอเมริกา และตะวันออกเฉียงใต้ของแคนาดา มีขนาดเล็กกว่านกเค้าแมวหูยาว โดยมีน้ำหนักระหว่าง หกร้อยสามสิบถึงแปดร้อย กรัม หรือ หนึ่งจุดสี่ถึงหนึ่งจุดแปด ปอนด์ และมีปีกกว้างประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร สี่สิบสาม นิ้ว มีรายงานว่านกเค้าแมวลายโจมตีนักเดินป่า ตั้งแต่รัฐเท็กซัสไปจนถึงบริติชโคลัมเบีย เชื่อกันว่านกเค้าแมวมีส่วนในคดีฆาตกรรมที่แปลกประหลาดและโด่งดัง ในรัฐนอร์ทแคโรไลนาในปี สองพันสาม ชายคนหนึ่งถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆ่าภรรยาคนที่สอง ด้วยไม้ตีเตาผิงในปี สองพันสิบเอ็ด หลังจากที่ชายคนนี้ถูกจำคุกหลายปี ผู้พิพากษาได้โยนหลักฐานทางนิติเวชที่เกี่ยวข้องกับอาวุธสังหารทิ้งไป หลังจากนั้นไม่นานข่าวการโจมตีของนกเค้าแมว ในแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือ ประกอบกับการตรวจสอบบาดแผลบนหนังศีรษะใบหน้า และข้อมือของเหยื่ออีกครั้งทำให้ทนายความของจำเลยเสนอแนะว่านกเค้าแมวเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของเหยื่อ ฝ่ายจำเลยโต้แย้งว่าเหยื่อ ซึ่งอยู่ภายใต้ฤทธิ์ยาแก้ปวดและแอลกอฮอล์ ในขณะนั้นถูกนกเค้าแมวโจมตีที่สนามหญ้าหน้าบ้าน นกฮูกไปพันกับผมของเหยื่อ และยังคงเกาและจิกต่อไป ก่อนที่เหยื่อจะต่อสู้และปลดปล่อยมันได้ ในขณะที่มันวิ่งเข้าไปในบ้าน หลังจากขึ้นบันไดไปชั้นสอง ทนายความระบุว่าเหยื่อได้ล้มถอยหลัง ลงบันไดจนเสียชีวิตและคอหักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จำเลยรับสารภาพว่าฆ่าคนตายโดยเจตนา ซึ่งทำให้จำเลยสามารถยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเองได้ เป็นอย่างไรบ้างครับ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเราเสียงปักษาด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ